สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะไม่ทานกาแฟนะ วันนี้จะขอชาเขียว อยากกินชาเขียวนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มากินชาเขียวกันแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ JingJai ไม่จิงโจ้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ JingJai ไม่จิงโจ้ด้วยนะคะ วันนี้พามาอีกรอบหนึ่ง ตอนนั้นกินกาแฟไม่ไหว เมา วันนี้ขอกินชาเขียว ตามมาเลยค่ะ รอชาเขียว ยามเย็นนะคะ ยามเย็น ได้แล้วค่ะ ชาเขียว ว้าว เสร็จแล้วก็จะพาไปชมสวนมะนาว ก็ประมาณนี้ค่ะ มานั่งอยู่ข้างนอก วันนี้เปิดน้ำตกนะคะ ที่เก่าเวลาเดิม ไม่ได้ไปไหนไกล ไปนั่งกินชา อุ๊ย ไปได้ไหมเนี่ย ดงพันดง ก็จะพามาชมสวนมะนาวนะคะ อันนี้กำลังตอนกิ่งนะคะ แล้วก็จะพาเดินนะ วันนี้อากาศดีตอนเย็นๆนะคะ เป็นดอกก็มี ดกมากนะคะ เป็นดอก เป็นลูกเป็นดอก เป็นหลายรุ่นเลย ดูร่วงทิ้งดิ นี่ค่ะ พาเดินดูธรรมชาตินะคะ ชมสวนมะนาว อย่างนี้มีความสุขนะ เขาบอก ช่วงนี้จะตอนกิ่งนะคะ ของเขาไม่ใช่ของเรา ยังไงก็เป็นของเขาอยู่วันค่ำแต่ก็ขอชมเชย ได้ปะนะคะ บรรยากาศ เดินเดินเดิน แล้วก็เดิน ดอกเต็มเลยช่วงนี้นะ ดอกเต็มเลย หลายรุ่นหลายรุ่นเลย ดอกแล้วก็รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ อุ๊ย อันนี้ดอกดกทุก อุ๊ย นี่เขาเรียกว่าแม่ลูกดกนะพันเนี้ย นี่เห็นไหม เห็นปะ ตั้งหลายลูกเลย เนี่ย เยอะดกมาก แล้วก็เป็นดอกแบบทุกต้นเลยนะ ไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะ เป็นทุกต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตอนง่ายๆหนูตอนง่ายมากตอนมะนาว การที่ตอนมะนาวนี่ง่ายมากตอนส้มโอมะนาว อย่างนี้ค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนั้นมาถ่ายมันแดดร้อนก็เลยแบบไม่ได้เข้ามาแบบ ยังไงอะมันร้อนมากวันนั้นอะมาถ่าย แต่ตอนนี้ตอนเย็นๆ สดใหม่ แล้วก็อัปโหลดให้ท่านๆมาดูนะคะ ชมไปด้วยกันกับธรรมชาตินะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ดูแล้วมีความสุข ดูรอบๆ ลมพัดมาเย็นสบายสบายนะคะ ก็ไม่อะไรมากมายนะคะคลิปนี้ เดี๋ยวก็จะพาไปตรงที่น้ำตกอีกครั้งหนึ่งก็ไปจบอยู่ตรงที่น้ำตกเนาะ อันนี้ส่วนข้างๆของน้ำของบ่อน้ำนะ เขาก็จะดูธรรมชาติอยู่ข้างๆก็มะพร้าวดกมากเลยทางฝั่งโน้น ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กดไลค์ให้นะคะ และมาชมบรรยากาศตามที่อยู่แถวบ้านนะ ก็ไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เอาไว้พบคลิปหน้าพบกันใหม่ เดินมาหอบเหนื่อย <laughs> Thank you, thank you my friend, thank you everyone, thank you for support to me. โอเค ไว้เจอกันนะคะ คลิปหน้านะ บ๊ายบาย